มหึมาความมันกับจันทน์เจริญสาขาใหม่ พิกัดปากทางเข้าเมืองเอก ซอยพหลโยธิน 87 เป็นหม่าล่าสายพานร้านเด็ดที่มีของให้เลือกกว่า 200 รายการ หม้อเดี่ยว 2 ช่องเลือกได้ 11 น้ำซุป มีของให้เลือกหลากหลาย มาได้บ่อยไม่มีเบื่อ ของสดแรปมาทุกถาด สะอาดสะอ้านได้มาตรฐาน เวลามากินหม่าล่าสายพานมีใครเป็นสายตุนแบบเราบ้าง กว่าจะรอของที่ชอบวนกลับมามันไม่ค่อยทันใจ จัดมาทีเดียวให้ครบแบบนี้ไม่ขาดตอนดี น้ำจิ้มเขาก็อลังการงานจิ้ม จะเอาแนวไหนมีครบหมด นอกจากของสดแล้วของทอดก็เลิศมาก หมั่นโถวเปาไข่เค็มลาวา เปาหมูแดงทอด มารอบนี้มีเมนูใหม่ด้วย ข้าวเหนียวทอดไส้น้ำตาลทรายแดง กัดเข้าไปคำแรกไม่เป็นไร คำต่อไปปากเกือบพอง ทอดมาใหม่ๆร้อนจริงไม่โม้ อร่อยมากอยากให้ลองชิม เปาหมูแดงกับเปาไข่เค็มลาวานี่ต้องสั่งทุกครั้งที่มา เนื้อวัวเนื้อหมูคุณภาพดีมีหลายส่วนให้เลือก เนื้อวัวมันแทรกสวยๆ โดนกับหม่าล่ารสชาติเข้มข้นเผ็ดชามาเต็มนี่คือเข้ากันสุดๆ น้ำจิ้มสูตรของทางร้านรสเข้มนัว ส่วนตัวชอบสูตรจิ๊กโฉ่วพริกกระเทียมผักชี ถ้าเครื่องในกรุบๆ อย่างผ้าขี้ริ้วหรือไส้เป็ด กินกับน้ำจิ้มแห้งใส่พริกป่นถั่วงาคั่วแบบนี้คือเข้ากันมาก หน่อไม้เขียวอันนี้เฟี้ยวจัด ลงไปต้มในหม่าล่าแป๊บเดียวพอ รสสัมผัสกรุบกรอบเราชอบมาก กงฉ่ายนี่ก็ของดี สายหม่าล่าตัวจริงเขาเล่นกัน อาหารทะเลที่นี่ก็ใช้ของสดใหม่คุณภาพดี ใครไม่กินหม่าล่าเขาก็มีซุปอื่นให้เลือก มะเขือเทศ กระดูกหมู ต้มยำ เห็ดหอม ทีเด็ดอย่างซุป truffle และซุปฟักทองรสหอมมัน MVP รอบนี้เราขอยกให้มันฝรั่งต้มในซุปฟักทอง อร่อยเวอร์วังอลังการปรับ 10 คะแนนเต็ม ปิดท้ายด้วยเส้นไส้ห่านแห้งคลุกซอสงา อันนี้แนะนำให้ทำตามเลยดีจัดๆ เป็นร้านหม่าล่าสายพานดีๆที่มากี่ครั้งก็ไม่ผิดหวัง ใครดูแล้วอยากกินรีบกดเซฟกดแชร์ให้เพื่อนโดยด่วน แล้วตามมาฟินกันได้ที่ร้านจันทน์เจริญสาขารังสิต